รวมลูกเล่นและฟีเจอร์ใหม่ใน iPhone 15 จะมีอะไรใหม่ๆบ้าง ไปดูพร้อมกันค่ะ ไปดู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  iPhone 15 Pro Max สิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะ จะเป็นหน้าจอขอบบางที่สุดในรุ่นนะคะ มาพร้อมกับวัสดุไทเทเนียมค่ะสำหรับ iPhone 15 Pro Max ตัวนี้นะคะ ก็ยังใช้ดีไซน์แบบเดิมอยู่นะคะ แต่จะมีการปรับดีไซน์ฝาหลังให้มีความโค้งมนมากขึ้น และสิ่งที่มาใหม่ของ iPhone 15 Pro Max ตัวนี้นะคะ ที่ทุกคนตื่นตาตื่นใจมากๆเลย คือการเปลี่ยนหัวชาร์จจาก Lightning เป็น USB Type C นะทุกคน ถือว่าเป็นสิ่งที่มาใหม่และเปลี่ยนแปลงไปของ iPhone 15 เลยก็ว่าได้ค่ะ ต่อมานะคะ ลูกเล่นที่มาใหม่เลยของ iPhone 15 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Action Button ตัวนี้เลยค่ะ โดยเป็นฟีเจอร์ที่ใหม่กริ้งเลยค่ะ เป็นปุ่มที่สามารถตั้งค่าคำสั่งด่วนต่างๆ ได้ตามความต้องการเลย จะใช้เป็นปุ่มเปิดปิดเสียง โหมดพระจันทร์ หรือกล้อง หรือเป็นแปลภาษาก็สามารถทำได้ค่ะ การใช้งานก็ง่ายมากๆค่ะ แค่เข้ามาที่ตั้งค่านะคะ แล้วเลือกรายการปุ่ม Action หลังจากนั้นก็เลือกคำสั่งลัดต่างๆ ที่เราต้องการใช้ได้เลย พอเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม Action ด้านข้างเครื่องค้างไว้ค่ะ เพื่อที่จะไปคำสั่งลัดที่เราต้องการได้เลย แอดว่าฟีเจอร์นี้มันเจ๋งมากๆ เพื่อนๆ อย่าลืมลองเอาไปทำตามกันดูนะ และ iPhone 15 นะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นชิป A17 Pro ค่ะ แบบใหม่และแรงกว่าเดิม เขาเน้นไปในเรื่องเกมด้วยนะคะ ให้ภาพและสี smooth และลื่นขึ้น ฟีเจอร์ต่อมานะคะ เขาได้อัปเกรดกล้องหลังรุ่นใหญ่อย่าง Pro Max นะคะ ให้ซูมไกลขึ้นถึง 5 เท่า และเขาบอกว่าการซูม 5 เท่านี้นะคะ ก็จะยังภาพชัดเหมือนเดิมเลยค่ะแอดก็จะลองใช้กล้อง iPhone 15 Pro Max ตัวนี้ดูนะคะ เห็นไหมคะทุกคนซูม 5 เท่าภาพก็ยังชัดแจ๋วเหมือนเดิมเลย และ iPhone 15 นี้นะคะ ก็จะมีแบตที่อึดขึ้น iPhone 15 Pro สามารถเล่นวิดีโอได้นานสูงสุดถึง 23 ชั่วโมง รุ่น Pro Max เล่นวิดีโอได้นานสูงสุดถึง 29 ชั่วโมง โดยลูกเล่นและฟีเจอร์หลักๆของ iPhone 15 ที่มาใหม่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ บ๊ายบาย